บทที่ เก้าร้อยสิบสาม บนดาวฟ้าหลัน เหมยกงจือรู้สึกว่าพลังของสายเลือดซึ่งยังคงถูกปิดกั้นอยู่ ไม่ถูกขัดขวางเมื่อเธอเงยหน้าขึ้นและมองขึ้นไปบนท้องฟ้า เธอพยักหน้าลึกๆและชี้ไปที่ดาวขอแสดงความนับถือ ค่อยๆล้มลงกับพื้นเหมยกงจือรีบวิ่งเข้าไปในอ้อมแขนของถังซาน กอดถังซานแน่น พี่ชายฉันทำให้คุณต้องทนทุกข์ฉันจำได้ทุกอย่างฉันคือเสี่ยวอู่ภรรยาของคุณ เมื่อเหมยกงจือระดมพลังของดาบอาชูราเพื่อเผชิญหน้ากับท้องฟ้า ดาบอาชูราตอนนี้ฟื้นพลังศักดิ์สิทธิ์ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และตัดการปิดกั้นกฎจักรวาลต่อความทรงจำของเหมยกงจือมันทำให้เธอนึกถึงชีวิตในอดีตของเธออย่างสมบูรณ์ ไม่เป็นไรเสี่ยวอู่แค่คิดเกี่ยวกับมันอีกไม่กี่วันพี่ชายจะพาคุณกลับบ้าน สัมผัสของเหมยกงจืออีกครั้งแท้งซานเห็นความหวังอย่างแท้จริงในเวลานี้ จักรพรรดิเช่นจักรพรรดิเทียนหยางและจักรพรรดิอื่นๆที่ด้านข้างได้ยินถังซานพูดถึงความปรารถนาอันยาวนานของเขากับเหมยกงจือในชีวิตในอดีตและปัจจุบัน ตอนแรกพวกเขาไม่เชื่อจริงๆแต่แล้วพวกเขาก็ตระหนักว่าความรักสามารถทำให้คนยอมแพ้ทุกอย่างได้จริงๆ ฉันไม่รู้ว่าต้องใช้เวลานานแค่ไหน ถังซานและเหมยกงจือค่อยๆปล่อยมือจากกัน นี่ไม่ได้หมายความว่าพวกเขามีความอ่อนโยน แม้ว่าพวกเขาจะได้รับอนุญาตให้กอดกันแน่นที่นี่ พวกเขาก็เต็มใจ เฉพาะตอนนี้เท่านั้นยังมีสิ่งที่สำคัญกว่ารอพวกเขาทำอยู่ เพื่อให้ทั้งคู่มีอนาคตที่สดใสหลังจากที่ทั้งสองออกจากดาวฟ้าหลันสิ่งสำคัญที่สุดคือการกำจัดตะปูที่ฝังอยู่บนดาวฟ้าหลันในระนาบชั้นนอกให้หมดจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้า และในขณะนี้ท้องฟ้าของลานบ้านบรรพบุรุษทั้งหมดก็มืดลงอีกครั้ง เพียงแต่ว่าครั้งนี้ไม่ใช่เพราะเจ้านายของดาว บอกว่าจะมา จักรพรรดิจักรพรรดิเทียนหยางกำหอกเทียนหยางไว้ในมือของเขา อาศัยในราชสำนักบรรพบุรุษกับจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์มาหลายปี เขารู้ดีว่ารัศมีแห่งความมืดบนท้องฟ้าเป็นของใคร ฉันเห็นดวงอาทิตย์ทั้งเก้าดวงปรากฏขึ้นด้านหลังจักรพรรดิเทียนหยางในเวลาเดียวกัน และอุณหภูมิสูงที่รุนแรงได้สลายชั้นของพื้นที่ ซึ่งทำให้เขาไปถึงเทียนยูได้อย่างง่ายดาย แยกท้องฟ้าออกมา ฉันรู้ว่าเป็นเธอให้ฉันเห็นวันนี้ว่าเธอซ่อนพลังไว้ขนาดไหน จักรพรรดิเทียนหยางตะโกนอย่างมั่นใจในทิศทางของวังแยกนภา ในฐานะบุคคลแรกในราชสำนักจักรพรรดิเทียนหยางมีความภาคภูมิใจในตัวเอง เขาไม่กลัวคำพูดสามคำของแท้งซานแต่เขาต้องการดูว่าจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์นั้นช่างอุกอาจอย่างที่แท้งซานกล่าวหรือไม่ แต่ในขณะนั้นเจตนาดาบที่กดขี่ข่มเหงสองอันมาจากทิศทางขององค์การแยกวังสวรรค์และที่ที่พวกเขาผ่านไป พลังงานดาวฟ้าหลันดั้งเดิมบนท้องฟ้าก็ถูกแทนที่ด้วยพลังงานเวทมนต์ ห้าห้าห้าเทียนหยางตอนนี้เจ้าพึ่งพิงข้าข้าสามารถช่วยจิ้งจอกสวรรค์ได้เช่นกัน หวังว่าเจ้าจะกลายเป็นปีศาจและเมื่อดาววอลคราฟมาถึงเจ้าจะไม่ต้องทำลายมันพร้อมกับดาวฟ้าหลันนี้ อัญญประกาศคู่ เสียงที่มืดมนและเย็นชาของจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ติดตามอย่างใกล้ชิดด้วยพลังดาบของเขาที่มีต่อจักรพรรดิเทียนหยาง เมื่อมองไปที่ท่าทางดาบทรราชที่อยู่ข้างหน้าเขา จักรพรรดิเทียนหยางไม่กล้าที่จะประมาท หอกร่ายรำพระอาทิตย์ทั้งเก้าดวงรวมตัวกัน และฝาครอบป้องกันรูรับแสงขนาดมหึมาที่ไม่มีใครเทียบได้ห่อหุ้มรอบตัวเขาไว้แน่น การระเบิดครั้งใหญ่ตามมาทีหลังและฉันเห็นว่าฝาครอบป้องกันของจักรพรรดิเทียนหยางไม่สามารถต้านทานแรงดาบของจักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์ได้อย่างเต็มที่ แอและมันถูกแยกออกเป็นชั้นๆ นี่เป็นความจริงที่จักรพรรดิเทียนหยางไม่คาดคิด หน้ากากแยกสวรรค์เก้าตะวันของเขาไม่สามารถต้านทานพลังดาบของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์ ทางเลือกสุดท้ายเขาทำได้เพียงหยิบหอกเทียนหยางในมือเพื่อต้านทาน เทียนหยางยอมแพ้ซะเจ้าสามารถบรรลุสถานะของวันนี้ได้ ไม่ใช่เพราะหอกเวทมนต์ในมือของเจ้าหรือ แต่ด้วยความแข็งแกร่งของคุณคุณจะแสดงพลังที่แท้จริงของมันได้อย่างไร สายฟ้าสีดำพุ่งเข้าหาใบหน้าและมีดสองเล่มพ่นลมหายใจที่แตกเป็นเสี่ยงเสี่ยงเฉือนไปที่หอกเทียนหยางของจักรพรรดิเทียนหยางยาวสีม่วงเข้ม เมื่อสิ่งของของจักรพรรออาทั้งสองสัมผัสกัน จักรพรรดิเทียนหยางรู้สึกว่ามือของเขาสั่นอย่างรุนแรง เขาไม่สามารถควบคุมมือของตัวเองได้ครู่หนึ่ง และปล่อยหอกเทียนหยางที่พึ่งพิงกันเป็นเวลานาน บทที่ เก้าร้อยสิบสี่ เมื่อเห็นว่าจักรพรรดิเทียนหยางสูญเสียความสามารถในการควบคุมร่างกายของเขา เขาก็กระแทกกับพื้นและจักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์ก็ไม่เลือกที่จะปล่อยเขาไป เขาถือดาบคู่สีม่วงเข้มที่เปล่งประกายออร่าอันทรงพลังที่แตกเป็นเสียงในมือของเขา และลงมาจากฟากฟ้าต่อไปการล่าจักรพรรดิเทียนหยางกำลังดำเนินอยู่ ในขณะนี้จักรพรรดิเทียนหยางเกลียดตัวเองที่ประเมินศัตรูต่ำเกินไปโดยประเมินพลังของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ต่ำเกินไป มีดหนักนั่นน่าจะหนักหลายสิบล้านตัน และแม้กระทั่งตอนนี้ปากของเสือที่อยู่บนมือของจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจีงอก็ยังเจ็บปวดอยู่ ในช่วงเวลาวิกฤตถังซานถือตรีศูลและกระโดดขึ้นจากพื้นหลังปีกของเทพสมุทรที่มีแสงสีน้ำเงินพุ่งตรงไปยังจักรพรรดิปีศาจแยกท้องฟ้ากลางอากาศ จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์สัมผัสได้ถึงถังซานที่วิ่งออกไปครึ่งทางโดยธรรมชาติ ร่างกายของเขาอยู่ด้านข้างเล็กน้อย แต่จริงๆแล้วเขาทำให้ร่างกายของเขามั่นคงและหันร่างของเขาภายใต้แรงกระแทกของตัวเอง ความแข็งแกร่งหลักของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์จากนี้มองเห็นได้ เขายิ้มอย่างเหยียดหยาม อีกคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จมากเกินไป อย่างไรก็ตามในชั่วพริบตาต่อมาเขาได้ละทิ้งความคิดนี้ เพราะในขณะที่ดาบปีศาจดำในมือของเขาสัมผัสกับตรีศูลเทพสมุทรในมือของถังซาน เขาก็ต้องตกใจกับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตรีศูล แม้ว่าพลังศักดิ์สิทธิ์นั้นจะมีจำนวนไม่มาก แต่คุณภาพก็บริสุทธิ์อย่างยิ่ง สุดยอดสิ่งประดิษฐ์กลิ่นของเทพเจ้า จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ก้าวถอยหลังและตะโกนว่า คุณเป็นคนทำลายแนวกั้นของดาวเมื่อกี้เหรอ ใช่ตอนนี้เมื่อเหมยกงจือบุกผ่านจักรพรรดิและเผชิญหน้ากับดาว พลังส่วนใหญ่ที่ดาบปีศาจอสูรฟื้นคืนมา ไม่เพียงแต่ปลดปล่อยเหมยกงจือให้พ้นจากโซ่ตรวนของเครื่องบินเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันก็มีผู้ที่เคยซ่อนตัวอยู่ในความมืด แยกราชาสวรรค์ ในขณะนี้จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่ได้ขึ้นไปบนท้องฟ้าและจับจักรพรรดิเทียนหยางที่กำลังล้มลงอย่างรวดเร็ว หลังจากรักษารูปร่างแล้วจักรพรรดิเทียนหยางก็ระลึกถึงหอกของเขาเอง คราวนี้เขาไม่ได้หยิ่งอีกต่อไปแต่ลอยโดยสุจริตโดยด้านข้างของแท้งซานกับจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่รอการโจมตีครั้งต่อไปจากจักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ ในเวลานี้เหมยกงจือก็ตัดผ่านท้องฟ้าและถูกแขวนไว้ข้างหลังจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ แยกฟ้าคือฉันเองไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะว่าพอฉันบุกทะลวงจักรพรรดิฉันก็ยอมปล่อยเธอหลุดลอยไปในเมื่อเจ้าโดนเปิดเผยแล้วก็เตรียมตาย หลังจากพูดเสร็จเหมยกงจือก็ยกดาบอสูรเทพอสูรในมือขวาของเขา และปีกเก้าสีบนหลังของเขาก็สั่นไหวอย่างรุนเสร็จเหมยกงจือก็ยกดาบอสูรเทพอสูรในมือขวาของเขา และปีกเก้าสีบนหลังของเขาก็สั่นไหวอย่างรุนแรง ดูดซับพลังงานธาตุในอากาศพร้อมที่จะไป ฮึมล้อเล่นนะคุณต้องการเก็บฉันไว้ด้วยเหรอบอกสิวันนี้ฉันจะทำลายสิ่งมีชีวิตทั้งหมดบอนดาวสีน้ำเงิน และเคลียร์ทางล่วงหน้าสำหรับการมาถึงของสตาร์วอร์คราฟต์ ท้ายที่สุดรัศมีของจักรพรรดิอสูรผู้แยกสวรรค์ก็เพิ่มขึ้นอีกครั้ง และในเวลาไม่กี่วินาทีผิวสีม่วงบนร่างกายของเขาก็กลายเป็นรอยพับและหลุดออกไป และสิ่งที่ถูกเปิดเผยในที่สุดก็คือร่างกายที่มืดมิดโดยสิ้นเชิง พลังงานปีศาจที่เล็ดลอดออกมาจากมันไม่เคยรู้มาก่อนนะว่ามีพลังอสูรที่กัดเซาะจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์มาก่อนหลายเท่า ที่สำคัญกว่าพลังงานปีศาจเหล่านั้นดูเหมือนจะไม่ได้กัดเซาะจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์แค่ส่วนหนึ่งของเขา คุณไม่ได้มาจากตระกูลดีมอนคุณอยู่ในดาวดวงนั้น จักรพรรดิเทียนหยางและจักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่อุทานพร้อมกัน เขาคิดว่าแม้จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์จะเป็นจักรพรรดิที่เพิ่มขึ้น แต่เขาและเขาก็อาศัยอยู่ด้วยกันในราชสำนักบรรพบุรุษเป็นเวลาพันปี แต่วันนี้ความจริงอยู่ต่อหน้าต่อตาเขาจอมมารไม่ใช่เผ่าพันธุ์เป็นของดาวฟ้าหลันเลย เมื่อเปรียบเทียบกับจักรพรรดิทั้งสองข้างของร่างกายแท้งซานนั้นสงบกว่ามากเพราะทั้งหมดนี้อยู่ในความคาดหมายของเขา ฉันเห็นถังซานค่อยๆเปิดปากของเขาและพูดว่า ฟ้าแยกเรื่องมาถึงจุดนี้แล้วพูดถึงตัวตนของคุณดีกว่าเพราะคุณมาที่ดาวฟ้าหลันมาหลายปีแล้ว มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดใช่ไหม เหตุผลที่ถังซานทำเช่นนี้ก็เพราะในความเห็นของเขา ไม่ว่าจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์จะซ่อนพลังไว้เพียงใด เขาก็ทะลวงทะลุไปถึงระดับจักรพรรดิและครอบครองดาบปีศาจเทพอสูรที่ฟื้นคืนมาได้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ พลังงานของเขาต่อหน้าเหมยกงจือผลสุดท้ายของเขาสามารถตัดหัวได้เท่านั้น และก่อนที่จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์จะถูกตัดศีรษะอีกครั้ง เขาต้องสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับดาวของจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์ให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อที่เขาจะได้ใช้งานในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น ตอนที่ เก้าร้อยสิบห้า จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์ทรงพลัง คำพูดของแท้งซานทำให้จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์หยุดนิ่งอยู่ครู่หนึ่ง เดิมทีเขาเคยเป็นเทพอสูรในดาววอร์คราฟต์และเขายึดอำนาจของโลกไว้ในดาววอร์คราฟต์จนกระทั่งวันหนึ่ง หินกลวงขนาด หนึ่งร้อย เมตรตกลงมาจากท้องฟ้า แม้ว่าพลังงานการทำลายล้างอันทรงพลังที่บรรจุอยู่ภายในจะทำให้เกิดวิวัฒนาการของสปีชีส์ในดาววอร์คราฟต์ทั้งหมด แต่พลังงานของมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ดาววอร์คราฟต์พัฒนาไปได้เพียงครึ่งเดียว คุณต้องรู้ว่าภายใต้ข้อจำกัดของกฎของจักรวาล หากดาวในจักรวาลต้องการวิวัฒนาการ พวกเขาสามารถพึ่งพาพลังของตัวเองได้เท่านั้น และแม้ว่าพวกมันจะอาศัยพลังของระนาบอื่น พวกมันก็ต้องวิวัฒนาการให้สมบูรณ์ และวิวัฒนาการของดาวอย่างดาววอร์คราฟต์ก็สัมผัสได้ถึงมาตราส่วนผกผันของกฎแห่งจักรวาลอย่างไม่ต้องสงสัย ดังนั้นภายใต้การแทรกแซงของกฎหมายสากลดาววอร์คราฟต์ได้เปลี่ยนจากดาวการพัฒนาปกติเป็นดาวกินเนื้อ พวกเขาสามารถทำให้ตัวเองกลายเป็นอาณาจักรเทพได้โดยการกลืนดาวดวงอื่น เป็นเวลาหลายพันปีที่ดาววอร์คราฟต์กลืนกินดาวเคราะห์หลายร้อยดวง แต่ระดับพลังงานของดาวเคราะห์เหล่านั้นไม่สูงมาก และไม่มีทางที่จะยกระดับระนาบของดาววอร์คราฟต์ให้ถึงระดับของเทพเจ้าได้โดยตรง จนกระทั่งปีศาจและออร์คบนดาวดาววอร์คราฟต์ค้นพบดาวฟ้าหลัน ไม่เพียงแต่พลังงานสำรองที่แข็งแกร่งในดาวฟ้าหลัน แต่ที่สำคัญกว่านั้นสำหรับดาวฟ้าหลันพวกเขารู้สึกถึงรากและรสชาติที่เหมือนกันกับหินยักษ์ที่สืบเชื้อสายมาจากดาววอร์คราฟต์เมื่อพันปีก่อน ชั่วขณะหนึ่งเผ่าอสูรและเผ่าออร์คต่างตื่นเต้นอย่างมาก พวกเขายังปล่อยความขัดแย้งทางเชื้อชาติ พวกเขามีเป้าหมายร่วมกันเพียงเป้าหมายเดียว นั่นคือการครอบครองดาวฟ้าหลัน ด้วยเหตุนี้พลังของเทพอสูร สามสิบหก ตัวราชาปีศาจ เจ็ดสิบสอง ตัวและเทพสัตว์ เก้าสิบแปด ตัวที่อยู่เหนือดาววอร์คราฟต์ถูกรวบรวม และเทพปีศาจปฐพีผู้บรรลุถึงระดับของราชาเทพแล้ว ถูกขนส่งจากหลายร้อยปีแสงไปยังดาวฟ้าหลัน และหลังจากที่เทพมารโลกเดินทางผ่านอวกาศและมาถึงระนาบของดาวสีน้ำเงินเนื่องจากข้อจำกัดของเจ้านายของดาวรวมกับกฎของจักรวาลฐานการเพาะปลูกของราชาเทพเจ้าของเขาจึงถูกจำกัดอย่างสมบูรณ์และเขาทำได้เพียงเสแสร้งว่าเป็นคนที่อยู่บนดาวสีน้ำเงินเผ่าพันธุ์บีมอนที่คล้ายกับตัวเองมากกว่านั้นก็พยายามฝ่าด่านที่ขวางทางเขาอยู่เรื่อยๆในจิตสำนึกของเทพปีศาจดินอาจต้องใช้เวลานับพันปีกว่าที่เขาจะกลับมาสู่อาณาจักรแห่งราชาแห่งทวยเทพเมื่อถึงเวลานั้นก็ไม่แปลกใจเลยที่ดาววอร์คราฟจะมาถึงแล้ว แต่เขาไม่เคยคิดเลยว่าแม้วันนี้จะมีคอนมีสถานการณ์แบบเขาดังนั้นในขณะที่บุคคลนั้นบุกทะลุดาวปิดล้อมเขายังอนุญาตให้เขาฟื้นกำลังเดิมของเขา อย่างไรก็ตามเทพปีศาจปฐพีและจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์จะไม่บอกถังซาน ฉันเห็นเขาหัวเราะและคุยกับถังซานคุณไม่จำเป็นต้องรู้ว่าฉันเป็นใครและฉันมาจากไหนคุณแค่ต้องรู้ว่าคุณจะต้องตายด้วยดาบของฉันในไม่ช้า ท้ายที่สุดดาบปีศาจทมิฬสองใบในมือของจักรพรรดิปีศาจแห่งการแยกชั้นถูกยกขึ้นสูงไปทางร่างกายทั้งสองข้างจากนั้นข้าก็เห็นว่ามีบางอย่างอยู่ในปากของจักรพรรดิปีศาจฟ้าแยกและทั้งสองดาบปีศาจทมิฬแตกจริงๆในทันทีมันกลายเป็นรูปร่างเหมือนกันหลายแสนชิ้นและพุ่งเข้าหาเหมยกงจือถังซานและคนอื่นๆทั้งสองข้างของร่างกายของเขา ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมากกว่านี้เหมยกงจือฉันเห็นปีกเก้าสีที่อยู่ข้างหลังเธอใช้ความรุนแรงอีกครั้งจากนั้นช่องว่างขนาดใหญ่ก็ก่อตัวขึ้นต่อหน้าเธอดูดซับพลังดาบทั้งหมดของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ข้างใน แต่มันเป็นเรื่องยากสำหรับถังซานและคนอื่นๆที่จะจัดการกับมัน เพราะถึงแม้จะเป็นการสุ่มโจมตีจากราชาแห่งเทพเจ้าแต่มันก็เป็นการโจมตีจากราชาแห่งเทพเจ้า เขาเห็นว่าดวงอาทิตย์ทั้งเก้าดวงสว่างขึ้นด้านหลังจักรพรรดิเทียนหยางในเวลาเดียวกันลำแสงที่ส่องประกายทำให้จักรพรรดิปีศาจที่ยังไม่ตายและแท้งซานรอบตัวเขาหรี่ตาลงโดยไม่สมัครใจ ใช่ตามที่จักรพรรดิเทียนหยางกล่าวเขาเป็นอันดับหนึ่งในราชสำนักบรรพบุรุษ พลังอันดุร้ายของดวงอาทิตย์เต็มไปด้วยแสงอันเจิดจ้าแต่เมื่อแสงกระทบกับพลังดาบของจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์มันก็หายไปในทันใด ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายพลังของดวงอาทิตย์สูงสุดเป็นพลังศักดิ์สิทธิ์และเมื่อเผชิญกับความมืดที่ไร้ขอบเขตพลังศักดิ์สิทธิ์ของจักรพรรดิเทียนหยางเป็นเพียงหิ่งห้อยในคืนที่มืดมิด เมื่อเห็นว่าแห่งจักรพรรดิเทียนหยางไม่สามารถหยุดการใช้ดาบของจักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์ได้อย่างสมบูรณ์เสียงคำรามของฟีนิกซ์ก็ดังขึ้น ฉันเห็นจักรพรรดิอสูรที่ตายกลายเป็นร่างของมันและร่างของฟีนิกซ์ทั้งหมดนั้นประกอบขึ้นจากไฟจริงของซามาดีเปลวเพลิงเผาผลาญทักษะดาบที่เหลืออยู่ในที่สุดเมื่อลำแสงสุดท้ายดับลงวิชาดาบทั้งหมดก็สลายหายไปและจักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายก็กลับร่างใหม่เป็นร่างมนุษย์หอบหายใจ บทที่ เก้าร้อยสิบหก ความแข็งแกร่งของราชันเทพ นี่คือความแข็งแกร่งที่แท้จริงของราชาเทพเจ้าในตำนานงั้นหรือ นี่คืออาณาจักรที่คริสตัลไล่ตามมาทั้งชีวิตหรือเปล่า จักรพรรดิปีศาจอมตะและจักรพรรดิเทียนหยาง ต่างก็ถอนหายใจในใจ แม้ว่าทั้งสองจะเป็นกำลังรบที่หนึ่งและสองของราชสำนัก แต่ต่อหน้าจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ผู้ฟื้นอาณาจักรของราชันเทพ เป็นเพียงการโจมตีธรรมดาที่สุด แต่ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามร่วมกันของทั้งสองเพื่อแก้ไข แต่ถังซานที่อยู่ตรงกลางของจักรพรรดิทั้งสองไม่มีปฏิกิริยาอะไรมากในตอนนี้ ประการแรกในการประมาณของเขาคาดว่าสิ่งที่จักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ซ่อนอยู่คือฐานการฝึกฝนของราชาเทพ เพราะมีเพียงราชาแห่งทวยเทพเท่านั้นที่สามารถขยายพื้นที่จักรวาลอันกว้างใหญ่ได้ เช่นเดียวกับจักรพรรดิคริสตัลรุ่นดั้งเดิม แม้ว่าเขาจะมีพลังสูงสุดเท่าจักรพรรดิ แต่เขาก็ยังไม่สามารถข้ามจักรวาลในวงกว้างได้ ประการที่สองแท้งซานก็ได้ข้อสรุปหลังจากประเมินการโจมตีของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าแม้ว่าจักรพรรดิปีศาจที่แยกจากสวรรค์จะมีความแข็งแกร่งของราชาแห่งเทพ แต่เขาเพิ่งเข้าสู่อาณาจักรของราชาเทพเป็นครั้งแรก นอกจากนี้เขายังคงเป็นราชาแห่งเทพป่าที่ไม่มีสถานะเป็นเทพเจ้า หากเขาฟื้นการฝึกฝนเดิมของเขาการโจมตีแบบสุ่มไปยังจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์จะส่งโดยแท้งซานและจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ก็จะส่งไปเป็นเหมือนเขาตอนนี้จักรพรรดิอสูรที่ยังไม่ตายนั้นยากต่อการต้านทานเหมือนจักรพรรดิเทียนหยาง เฮ้ดีสิ เมื่อเห็นว่าทั้งสองฝ่ายปิดกั้นพายุแยกท้องฟ้าของเขาเอง จักรพรรดิปีศาจแยกนภาก็พยักหน้าด้วยความสนใจ อย่างไรก็ตามเขาไม่ใช่คนที่มีความมั่นใจอย่างยิ่งยวดและหยิ่งเหมือนจักรพรรดิเทียนหยางไม่เช่นนั้น มันคงเป็นไปไม่ได้สำหรับเขาที่จะซ่อนทุกอย่างในดาวฟ้าหลันอายุ หนึ่งพัน ปี การระเบิดที่เขาเพิ่งทำเป็นเพียงการทดสอบ และตอนนี้จักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์เข้าใจอย่างชัดเจนว่าสิ่งเดียวที่จะหยุดเขาได้คือเหมยกงจือที่ทะลวงทะลุทะลวงจนได้เป็นจักรพรรดิแล้ว ดังนั้นจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวรรค์แห่งการแบ่งแยกจึงขว้างดาบปีศาจทมิฬออกในมือข้างหนึ่ง ดาบปีศาจทมิฬดูเหมือนจะมีวิญญาณในขณะนี้ มันเปลี่ยนการเคลื่อนไหวและมุ่งตรงไปที่ถังซานและจักรพรรดิทั้งสอง และจักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่เองที่ถือใบมีดแยกปีศาจทมิฬที่เหลืออยู่กำลังจะฆ่าเหมยกงจือด้วยตัวเขาเอง หลังจากที่เหมยกงจือฟื้นความจำได้ เขาก็สามารถประเมินความแข็งแกร่งของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์ได้ในเวลานี้โดยอาศัยประสบการณ์จากชาติก่อนของเขา ดังนั้นเธอจึงไม่เลือกทางอ้อมเพื่อพบกับศัตรู ก่อนรอบถัดไปการโจมตีรอบต่อไปของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ เธอเหวี่ยงอย่างรุนแรงอีกครั้ง ส่งตัวเองขึ้นไปสูง หนึ่งหมื่น เมตรในลมหายใจเดียวเหนือกว่า จักรพรรดิปีศาจผู้แยกสวรรค์มองขึ้นไปบนท้องฟ้า และกำลังจะไล่ตามเขาเมื่อเขาเห็นว่าจากท้องฟ้า เหมยกงจื่อซึ่งเป็นเหมือนไฟในท้องฟ้า อาศัยโบนัสของพลังงานศักย์โน้มถ่วง ยกอาวุธเทพในมือแทงเข้าไปตรงๆมา จักรพรรดิอสูรแยกสวรรค์พ่นลมออกมาเบาๆและในทันใดปีกขนาดใหญ่ก็กางออกบนหลังของเขา แต่ปีกนั้นเหมือนกับปีกของเทพปีศาจ เมื่อแผ่ออกไปแสงของดวงอาทิตย์ทั้งหมดเปลี่ยนเป็นสีม่วงและสีดำ พลังของราชาแห่งทวยเทพในกรณีนี้มีพลังอันยิ่งใหญ่ที่จะเปลี่ยนโลกระหว่างอิริยาบถต่างๆในเวลานี้ไม่ว่าจะเป็นทวีปนางฟ้าทะเลสีฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดหรือผู้คนในพื้นที่ทะเลต่างๆมองดูดวงอาทิตย์ที่เปลี่ยนเป็นสีม่วงเข้มบนขอบฟ้าหัวใจของทุกคนเต็มไปด้วยความกลัว ฉันเห็นจักรพรรดิปีศาจทลายสวรรค์กระพือปีกอยู่ข้างหลังเขาและมุ่งตรงไปหาเหมยกงจื่อและภายใต้แรงกระแทกอันแรงกล้าที่เกิดจากการกระพือปีกของเขาวังอมตะบนพื้นดินก็หายวับไปในทันที เมื่อมองดูสถานที่ที่เขาอาศัยอยู่เป็นเวลา สี่พัน ปีกลายเป็นผงในทันที จักรพรรดิอสูรผู้ยิ่งใหญ่ที่ยังไม่ตายที่พยายามต้านทานคมดาบของปีศาจมืดก็ส่งเสียงร้องอันเจ็บปวดออกมา ดาบคู่เปลวเพลิงในมือของเขากระแทกดาบปีศาจทมิฬที่จ้องเขม้องอขึ้นไปในอากาศ และในเวลาว่างเท่านั้นเขาก็รีบวิ่งไปที่จักรพรรดิอสูรที่ผ่าท้องฟ้า เพียงแต่เขาไม่สามารถมองเห็นด้านหลังอย่างชัดเจนของราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่แห่งการแยกท้องฟ้า และราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ที่ไม่มีวันตายก็รู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงจากด้านหลังของเขา เมื่อหันกลับมามองรอยร้าวปีศาจทมิฬก็ถูกสอดเข้าไปในปีกเปลวไฟของเขาแล้วในขณะที่ถังซานและจักรพรรดิสวรรค์เทียนหยางกำลังกัดฟันอยู่ในขณะนี้โดยใช้สิ่งประดิษฐ์ของพวกเขาเองเพื่อสกัดกั้นรอยแตกปีศาจทมิฬที่จะตัดลง จักรพรรดิปีศาจอมตะผู้ยิ่งใหญ่บินไปข้างหน้าด้วยจิตวิญญาณที่กระตุกและดึงใบมีดปีศาจทมิฬออกจากร่างกายของเขา โชคดีที่ถังซานและจักรพรรดิเทียนหยางได้ช่วยเหลือเขาในตอนนี้ไม่เช่นนั้นปีกเปลวไฟของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จะถูกทำลายโดยคมดาบของปีศาจทมิฬ เมื่อมองดูท้องฟ้าอันไกลโพ้นอีกครั้ง ดาบอสูรอสูรในมือของเหมยกงจื่อกำลังจะเผชิญหน้ากับดาบแยกอสูรทมิฬของจักรพรรดิปีศาจแยกสวรรค์